สำนักข่าวใหญ่ค่ะ ลงข่าวเกี่ยวกับแบมแบมนะคะ ข่าวบอกว่า KBS World จะมีรายการเกี่ยวกับ Idol Music Show นะคะ ชื่อ Stage W นะคะ วันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะ โดยมีแบมแบม GOT7 ค่ะ ผู้ซึ่งเป็น New Global MC นะคะ ซึ่งถูกเลือกจากผู้จัดงานนะคะ เพื่อเพิ่มความคาดหวังให้แก่ตัวรายการ Stage W นะคะ และจะมี perform ที่ Sweet Taste and Bite ของแบมแบมในรายการด้วยนะคะ เป็น MC ระดับโลกคนใหม่นะคะสำนักข่าวอวยเองเลยนะคะคุณผู้ชม ปีนี้นะคะแบมแบมค่ะรับงาน MC รัวๆเลยนะคะ ปังมากนะคะ ทักษะการสื่อสารของแบมแบมนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าการเป็น MC นะคะต้องมีไหวพริบที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็แบมแบมเนี่ยก็เป็นคนเก่งนะคะ ก็ยินดีกับแบมแบมนะคะ ทุกก้าวเดินเลยค่ะ ไปดูทางฝั่งของน้องลิซ่านะคะ สื่อเกาหลีค่ะรายงานนะคะจาก YG Entertainment นะคะ ต้นสังกัดวง Blackpink ค่ะ เผยว่าลิซ่าติดเชื้อโควิด -19 นะคะ โดยสมาชิกอีก 3 คนคือเจนนี่ โรเซ่ แล้วก็จีซูนะคะ ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อ และทำการกักตัวเรียบร้อยแล้วนะคะแฟนๆค่ะ ส่งกำลังใจมากมายนะคะ ผ่าน #GetWellSoonLisa นะคะ จนขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับ 1 ทันทีค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่านะคะ หายป่วยเร็วๆนะคะ จากเชื้อโควิด -19 ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากคนชอบใจค่ะ อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า